Có, có giữ nhà nhưng không đáng kể chứ. Mày đi vô đi luôn ơi.
หนูลูกลุกขึ้นมาก่อน เขาไปกันหมดแล้วลูก นอนจะนอนเห่าตากแดดอยู่แบบนี้ไม่ได้นะคะ ระดับบางแก้วต้องห่วงพื้นที่บ้านลูก อันนี้อะไรนอนโชว์ศักยภาพ ขนาดพนักงานการไฟฟ้ายังหันมาขำเลย นี่ถ้าขโมยมาสงสัยต้องได้อุ้มหมากลับบ้านด้วยแน่ๆ นี่ก็คงเป็นความสามารถพิเศษของน้องหมาพันธุ์ไทยบางแก้วหรือเปล่าเนี่ย ในวันที่พนักงานการไฟฟ้านะคะมาตรวจสอบไฟใกล้บ้านค่ะ ความเจ้าหมาบางแก้วถ้าฝึกให้เฝ้าบ้าน เขาก็จะขึ้นชื่อว่าหวงพื้นที่เป็นอย่างมากค่ะ แต่เมื่อมองไปดูแล้วเจ้าตัวนี้เขาฉลาด ก็อาศัยเสียงเห่าขู่เป็นบางช่วงเท่านั้นค่ะ ส่วนตัวน้องน่ะเหรอ ก็นอนเห่าแบบเก๋ๆไปเลยสิคะ หลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ ก็กลายเป็นคลิปไวรัล หกจุดห้า ล้านวิวกันเลยทีเดียวค่ะ ชาวเน็ตก็ต่างเอ็นดูน้องพร้อมแซว นี่คือการทำงานแบบรู้ว่า สิ้นปีนี้ไม่ได้โบนัสแน่ๆ สำหรับนิสัยสุนัขพันธุ์ไทยบางแก้วนะคะ เป็นสุนัขที่จำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนค่ะ สามารถฝึกเพื่อใช้งาน หรือสามารถฝึกให้เป็นสุนัขเฝ้าบ้านได้ มีนิสัยที่ค่อนข้างตื่นตัวค่ะ หวงสิ่งของและหวงเจ้าของด้วย ร่าเริง กล้าหาญ เชื่อมั่นในตัวเอง จิตประสาทมั่นคง ไม่ขี้กลัวค่ะ หรือตื่นตกใจง่าย ซื่อสัตย์ มีความฉลาดด้วยค่ะ แต่ที่เห็นบางแก้วตัวนี้กำลังทำอยู่นั้นนะคะ เขาก็ได้รับการฝึกฝนมานะ แบบฝึกให้นอนและเป็นมิตรกับทุกคนค่ะ แถมจิตประสาทก็ไม่ตื่นตกใจง่ายด้วยนะ เออ หรือว่าที่เห็นนอนเห่านั้นก็แค่ทำให้ตายใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ